เรื่อง พระเลื่อนติกขยาโน ไปเยือนชายแดนยมโลก ความจริงแท้แน่นอน ที่สัตว์โลกทุกชีวิตจะต้องเผชิญ ก็คือความตาย คนทุกคนเกิดมาแล้วต้องตายทั้งสิ้น ขึ้นอยู่แต่เพียงว่า ความตายจะมาถึงเมื่อใดเท่านั้น ตายเพราะถึงวาระ หมดสิ้นกำหนดอายุขัยในชาติปัจจุบัน หรือตายก่อนกำหนด เพราะมีกรรมมาบีบคั้น ตัดรอน ย่อมแล้วแต่วิถีชีวิตของใครของมัน ปกติของความตาย คือหัวใจหยุดเต้น ปอดหยุดทำงาน ไม่มีลมหายใจ ร่างกายเริ่มแข็งทื่อ เพราะเซลล์ตายหมด จากนั้นร่างกายก็เริ่มอืดพองเน่าเหม็น ก่อนจะละลายสลาย กลายเป็นส่วนหนึ่งของดิน ถ้าตายอย่างนี้ เรียกว่า ตายแน่ๆ มีแต่ต้องเอาศพไปเผา หรือฝังสถานเดียว แต่ถ้าตายแล้วเนื้อตัวยังมีความอุ่นอยู่ แขนขายังจับให้บิดไปมาได้ แม้ชีพจรไม่เต้น และไม่มีลมหายใจแล้วก็ตาม ไม่ควรนำศพไปทำลายด้วยการเผาหรือฝัง เนื่องจากอาจยังไม่ตาย และอาจฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ เพราะคนที่ตายแล้วฟื้น มีปรากฏให้เห็นอยู่เสมอ เช่นพระเลื่อนติกขยาโนรูปนี้ เมื่อครั้งยังเป็นฆราวาส เคยตายแล้วฟื้นมาแล้วครั้งหนึ่ง หลังจากได้ชีวิตคืนกลับมา จากเงื้อมเงาแห่งความตาย ได้เกิดความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง ดุจพลิกฝ่ามือ ทั้งอุปนิสัยใจคอและแนวความคิดที่ผิดไปจากเดิม ก่อนจะนำเรื่องราว ตอนที่พระเลื่อนสิ้นใจตาย วิญญาณของท่านไปสู่โลกหลังความตายมาแล้ว มาแสดงไว้ณที่นี้ คงต้องกล่าวถึงชีวิตเบื้องต้นของท่าน โดยย่อๆก่อน เพื่อจะได้มองเห็นชัดเจนขึ้น ในกรณีหลังจากฟื้นคืนชีพจากความตายมาแล้ว อะไรเป็นจุดสำคัญที่เป็นแรงบันดาลใจ ให้ตัวพระเลื่อนหักเหแนวความคิด และผันแปรความประพฤติไปอีกด้านหนึ่ง ครอบครัวของพระเลื่อน อยู่ในอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย โยมบิดามารดามีอาชีพเป็นชาวนา โดยมีที่ดินทำกินอยู่แค่หกไร่ ครอบครัวมีฐานะค่อนข้างยากจน และมักจะขาดแคลนอยู่เสมอ เนื่องจากโยมทั้งสอง มีลูกมากถึงสิบคน ทำให้หารายได้มาจับจ่ายใช้สอย ไม่เพียงพอต่อค่าครองชีพ ชีวิตความเป็นอยู่จึงค่อนข้างอัตคัดขัดสน พระเลื่อน ในวัยเด็ก ออกจะเป็นคนเจ้าอารมณ์และมองโลกในแง่ร้าย มักจะน้อยอกน้อยใจ ที่เกิดมายากจน มีชีวิตความเป็นอยู่ไม่ทัดเทียมผู้อื่น ซึ่งมีฐานะดีกว่า ความรู้สึกนึกคิดเช่นนี้ เมื่อทับถมซับซ้อนกันมากเข้า จึงกลายเป็นแรงกดดันที่หาทางออกไม่ได้ ประกอบกับไม่มีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ ในทางที่ถูกที่ควร เลยระบายอารมณ์กดดันเหล่านี้ไปในทางที่ผิด กลายเป็นเด็กแข็งกระด้าง ชอบทำร้ายเบียดเบียนสัตว์ตัวเล็กๆ พวกนกหนูปูปลา ขาดความเมตตากรุณาไปโดยปริยาย ประกอบกับพื้นที่ภูมิลำเนาถิ่นเกิด เป็นทุ่งนาป่าละเมาะ ซึ่งมีนกหนูอยู่อาศัยจำนวนมาก มีแหล่งน้ำลำคูหนองบึงหลายแห่ง อุดมด้วยปลาเล็กปลาใหญ่ เท่ากับเกื้อหนุนให้พระเลื่อนในวัยเด็ก กระทำบาปเบียดเบียนชีวิตสัตว์ง่ายขึ้น เมื่อเติบโตเจริญวัย เข้าสู่วัยรุ่น พระเลื่อนก็ยังคึกคะนอง สนุกสนานต่อการเบียดเบียนชีวิตสัตว์ไม่เลิกรา เนื่องจากไม่รู้ว่าการกระทำของตน เป็นบาปเวรที่ตนจะต้องรับผิดชอบ จะผลักให้เป็นภาระของผู้หนึ่งผู้ใดมิได้เด็ดขาด วันหนึ่ง พระเลื่อนออกไปที่ชายทุ่ง ซึ่งเป็นนาลุ่ม มีน้ำท่วมเจิ่ง มีนกกระยางฝูงหนึ่ง บินลงมาหากินตามประสาของมัน จึงคิดจะยิงนกกระยางด้วยหนังสติ๊ก เอามาย่างกิน ขณะกำลังย่องเข้าไปให้ใกล้ที่สุด กะว่ายิงผัวเดียว นกกระยางต้องดิ้นคาที่ เกิดมีสุนัขตัวหนึ่งโผล่พรวด ออกมาจากป่าละเมาะ วิ่งไล่เห่าฝูงนกกระยางจนบินหนีไปหมด ทำให้พระเลื่อนบันดาลโทสะสุดขีด ที่พลาดโอกาสยิงนกกระยาง แทนที่พระเลื่อนจะง้างหนังสติ๊กยิงสุนัขตัวนั้น ด้วยความโกรธที่สุนัขเป็นตัวการขัดขวาง มิให้ทำลายชีวิตนกกระยาง กลับคิดฆ่ามันให้ตายไปเสียเลย จัดแจงเก็บหนังสติ๊ก แล้วชักมีดพกปลายแหลมที่เหน็บเอวออกมา ทำทีเป็นเดินเอื่อยๆเข้าไปหาสุนัข ในใจก็คิดจะแทงสุนัขให้จมมีด พอเข้าไปใกล้ตัวสุนัข เจ้าสุนัขประหนึ่งรู้ว่าจะถูกประทุษร้าย มันจึงวิ่งผละหนีห่างออกไปทันที พระเลื่อนจะแทงก็แทงไม่ได้ เลยขว้างมีดเข้าใส่เต็มเหนียว บังเอิญปลายมีดพุ่งเข้าปักตรงสะโพกสุนัข เล่นเอามันร้องลั่น และกระโจนหนีด้วยความเจ็บปวด จนมีดหลุดกระเด็น แทนที่พระเลื่อนจะฉุกคิด เวทนาสงสารสุนัข ซึ่งเลือดไหลโซมหยดเป็นทาง กลับหัวเราะชอบอกชอบใจ ที่ทำให้สุนัขได้รับบาดเจ็บไป สุนัขตัวดังกล่าวอยู่ในหมู่บ้านนั่นเอง ต่อมาอีกสองสามวัน พระเลื่อนก็ตามไปดูสุนัขตัวนั้น เห็นที่สะโพกของมัน มีบาดแผลจากคมมีดประมาณสองนิ้ว และเกิดอักเสบกลัดหนองบวมเป่ง เมื่อหนองแตกออกมา กระทั่งแผลค่อยๆหายไป ปรากฏว่าขาข้างหนึ่งของสุนัขลีบเล็กลงไป กลายเป็นสุนัขพิการเดินกระเพลกกระเพลก ทำให้พระเลื่อนขณะนั้น สะอกสะใจเป็นอย่างยิ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เกิดอุบัติเหตุรุนแรงขึ้นกับตัวพระเลื่อน ซึ่งกลายเป็นผลบีบคั้นจิตใจ ทำให้ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไป และถึงขั้นลงมืออัตวินิบาตตัวเองอย่างไร้สติ สาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุครั้งนั้น ก็สืบเนื่องมาจากความคะนองในบาปเหมือนเช่นเดิม กล่าวคือ วันหนึ่งพระเลื่อนเดินผ่านต้นไม้สูงต้นหนึ่ง มองขึ้นไปเห็นรังนกอยู่บนคาคบไม้ ใจก็คิดอยากได้ไข่นก มาต้มกินขึ้นมาทันที หรือถ้าไข่ฟักออกมาเป็นตัวลูกนก ก็จะเอาลูกนกมาย่างไฟกินเสีย เมื่อจิตอกุศลคิดเช่นนี้ มันก็บงการให้กายกระทำทันที พระเลื่อนจัดแจงปีนป่าย ขึ้นต้นไม้ต้นนั้นอย่างคล่องแคล่ว กระทั่งมาถึงกิ่งที่มีรังนกอยู่ตรงคาคบ ก็เหนี่ยวตัวจะเอื้อมมือไปคว้า แต่มืออีกข้างซึ่งโอบลำต้นเอาไว้ เกิดลื่นหลุดเลยร่วงหล่นลงมาทั้งตัว กระแทกกับพื้นดินเต็มเหนียว แรงกระแทกอันหนักหน่วงรุนแรง เล่นเอาจุกเสียดมีอาการชาไปทั้งตัว กระดุกกระดิกไม่ไหว ได้แต่นอนแผ่อยู่อย่างนั้นเป็นเวลานาน เมื่อความชาหายไป ความเจ็บปวดก็แล่นไปทั่วแผ่นหลัง พระเลื่อนกัดฟันพยายามพลิกตัวลุกขึ้นมาจนได้ แล้วเดินกระย่องกระแย่งกลับไปบ้าน จนถึงบ้าน โยมมารดาเห็นอาการลูกชาย ได้รับบาดเจ็บมามิใช่เบา ก็รีบเข้าประคอง พาไปนอนพักที่แคร่ใต้ถุนบ้าน สอบถามได้ความว่าตกต้นไม้สูงลงมากระแทกพื้นดิน ท่านก็รีบหาน้ำมันยามาช่วยทาช่วยนวด พร้อมกับไปเจียดยาสมุนไพร แก้ฟกช้ำบาดเจ็บภายในมาต้มให้กิน อาการบอบช้ำเพราะตกต้นไม้เข้าขั้นร้ายแรงทีเดียว แต่โยมมารดาก็สิ้นปัญญา จะพาไปส่งโรงพยาบาลให้แพทย์รักษา เนื่องจากอัตคัดขาดแคลนเงินทองเหลือกำลัง จำเป็นต้องใช้ยาหม้อยาต้มกิน เข้าไปรักษาตามมีตามเกิด ตัวพระเลื่อนเองก็ได้แต่นอนซม ขยับเขยื้อนลุกขึ้นแทบไม่ไหว มีแต่ความเจ็บปวดรวดร้าวสุมรุมอยู่ตลอดเวลา เวลาผ่านไปหลายวัน ก็ยังนอนแซวอยู่กับที่ อาการบาดเจ็บบอบช้ำ ดูเหมือนจะไม่บรรเทาเบาบางเอาเสียเลย โยมมารดาต้องทิ้งงานไร่งานนา มาคอยดูแลด้วยความห่วงใยวิตกกังวล เวลานั้น โยมบิดามิได้อยู่ด้วย พลอยทำให้เสียผลประโยชน์ไปอีกทางหนึ่ง สำหรับพระเลื่อนนั้น ไม่ปรารถนาจะกลายมาเป็นภาระ ให้โยมมารดาต้องลำบากเดือดร้อนไปด้วย แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะตัวเองขยับไปไหนไม่ไหว แขนขามือเท้าปวดร้าวไปหมด ไม่รู้ว่าจะลุกขึ้นช่วยเหลือตนเองได้เมื่อไหร่ พร้อมกันนั้นก็พานคิดเลยเถิดไปว่า เห็นทีจะกลายเป็นคนทุพพลภาพเสียละกระมัง และหากเป็นเช่นนั้นจริงๆ ก็เท่ากับเป็นภาระแก่โยมมารดา ต้องเลี้ยงดูหาข้าวปลาให้กินไปจนตลอดชีวิต พระเลื่อนขณะนั้น เฝ้าคิดแต่ในทางร้ายอย่างเดียว จิตใจก็เกิดความท้อแท้หม่นหมอง ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไป ยิ่งเห็นโยมมารดาเหน็ดเหนื่อยตรากตรำ เพราะต้องรับผิดชอบน้องเล็กๆอีกหลายคน พระเลื่อนยิ่งอยากตาย หนีสภาพอันทุกข์ยากลำเค็ญไปเสียให้พ้น แต่ไม่รู้จะปลิดชีวิตตัวเองด้วยวิธีไหน เพราะแค่ขยับมือขยับเท้า พลิกตัวเปลี่ยนอิริยาบถ ก็กระทำแทบไม่ไหว เวลาล่วงเลยมาถึงวันหนึ่ง โยมมารดาคิดว่า อาการบาดเจ็บของพระเลื่อน คงจะทุเลาลงบ้างแล้ว ท่านจึงออกไปทำงานในนา ปล่อยให้พระเลื่อนอยู่กับน้องๆ บังเอิญวันนั้น พี่สาวคนโต ซึ่งออกเรือนไปแล้วมาเยี่ยม และให้เงินไว้ใช้จำนวนหนึ่ง เมื่อพี่สาวกลับไปบ้านแล้ว พระเลื่อนก็เรียกน้องสาวคนเล็ก ชื่อมุกดา อายุห้าขวบกว่าๆ มาหา ให้เงินเป็นค่าจ้าง ไปซื้อยาเบื่อหนูมาสองซอง และสั่งห้ามมิให้บอกใคร น้องสาวไม่รู้ว่าพระเลื่อนมีเจตนาอะไร ก็รีบไปซื้อยาเบื่อหนูที่ร้านค้าในหมู่บ้านมาให้ แล้วก็ออกไปวิ่งเล่นตามประสาเด็ก ครั้นมืดค่ำลง พระเลื่อนก็คลานเข้าไปนอนในห้อง โดยที่ทุกคนภายในบ้านไม่ระแคะระคาย ว่าพระเลื่อนมีเจตนาจะฆ่าตัวตาย คิดว่าต้องการนอนหลับพักผ่อนตามปกติ เมื่ออยู่ลำพังคนเดียว พระเลื่อนจึงจัดแจงเทยาเบื่อหนูผสมน้ำในแก้ว แล้วกล้ำกลืนดื่มเข้าไป พักเดียวเท่านั้น ฤทธิ์ยาอันตรายก็กำเริบ มีอาการเจ็บปวดในท้องอย่างแสนสาหัส ประหนึ่งลำไส้จะบิดขาดเป็นท่อนๆ กล้ามเนื้อเกร็งไปหมดทั้งตัว จะร้องก็ร้องไม่ออก จะดิ้นก็ดิ้นไม่ไหว ลมหายใจขาดเป็นห่วงๆ เพราะจุกเสียดแน่นไปทั้งอก พระเลื่อนเพิ่งประจักษ์ถึงความทุกข์ทรมานสุดพรรณนา ก่อนจะสิ้นลมหายใจก็คราวนี้ เมื่อความเจ็บปวดพุ่งถึงขีดสุด สติสัมปชัญญะพลันดับวูบในทันที และเกือบจะเป็นวิบตาเดียวกันนั้น พระเลื่อนรับรู้ว่าตัวเอง มาปรากฏอยู่ณที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมิใช่บ้านของตน มีความรู้สึกเบาสบายอย่างบอกไม่ถูก ความเจ็บปวด ทรมาน อันสาหัสสากรรจ์ จากพิษร้ายของยาเบื่อหนู อันประทานหายไปหมดสิ้นอย่างน่าประหลาด พร้อมกันนั้นก็มีอำนาจบางสิ่งบางอย่าง เสมือนสั่งบังคับให้เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ ไปโดยไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน มีจุดหมายปลายทางอยู่ณที่ใด ขณะนั้น พระเลื่อนยังไม่รู้ว่าตัวเอง ข้ามแดนจากโลกมนุษย์ มาสู่โลกหลังความตายแล้ว เส้นทางซึ่งพระเลื่อนเดินผ่านไปนั้น เจาะทะลุคดเคี้ยวเข้าไปในป่า ซึ่งมีทั้งป่าไผ่และต้นไม้ใหญ่สลับกันไป ภูมิประเทศที่พบเห็น มิใช่อาณาบริเวณของหมู่บ้าน ซึ่งตนอยู่อาศัยอย่างแน่นอน เพราะทางบางตอนขึ้นเนินลงเนินสูงสูงต่ำต่ำ มีลักษณะไม่เหมือนกับภูมิประเทศที่เคยผ่านตา อีกทั้งยังมีบรรยากาศเงียบสงัดวังเวง ปราศจากสรรพสำเนียงของสัตว์ใดๆ หรือมีเคหสถานบ้านเรือนของผู้คน ปรากฏให้เห็นแม้แต่หลังเดียว พระเลื่อนจำได้ว่าเดินรุดหน้าไปนานแสนนานทีเดียว แต่ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าแม้แต่น้อย ในที่สุดก็มาทะลุริมฝั่งแม่น้ำกว้างใหญ่ ฝั่งแม่น้ำซึ่งพระเลื่อนยืนอยู่ไม่มีผู้คนแม้แต่คนเดียว ดูเปล่าเปลี่ยวอ้างว้างไปจนสุดสายตา เมื่อมองไปยังอีกฟากแม่น้ำ ซึ่งอยู่ไกลลิบ เห็นมีอาคารคล้ายศาลาขนาดใหญ่หลายหลัง และมีคนนุ่งชุดขาวอยู่ในศาลาบ้าง จับกลุ่มกันอยู่นอกศาลาเป็นกลุ่มๆบ้าง พระเลื่อนจึงอยากจะไปสมทบกับกลุ่มคนเหล่านั้น แต่ไม่รู้จะข้ามไปด้วยวิธีใด ขณะกำลังยืนพะว้าพะวัง ก็เห็นชายสูงวัยคนหนึ่งแจวเรือล่องมาตามลำน้ำ เมื่อเรือลำนั้นแล่นเข้ามาใกล้ พระเลื่อนจึงตะโกนขอร้องให้แวะมารับ แล้วช่วยไปส่งฝั่งตรงข้ามด้วย แต่ชายแจวเรือ กลับแสดงท่าทีเฉยเมย เหมือนกับไม่ได้ยินเสียงตะโกนเรียก แม้พระเลื่อนจะตะโกนเรียกซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็มิได้แยแสสนใจ คงตั้งหน้าแจวเรือล่องไปเรื่อยๆ กระทั่งหายลับไปจากสายตา พระเลื่อนรู้สึกฉุนโกรธขึ้นมาเหมือนกัน ที่เห็นชายแจวเรือจ้าง ไร้น้ำใจถึงเพียงนี้ คิดมานะขึ้นมาว่า เมื่อไม่มีใครพาข้ามแม่น้ำ ก็จะว่ายน้ำไปเอง แล้วพระเลื่อนก็ก้าวลงไปในน้ำอย่างระมัดระวัง พาตัวรุดหน้า ลึกลงไปเรื่อยๆ กระทั่งผิวน้ำสูงขึ้นมาถึงระดับคอ กำลังจะโผล่ตัว ว่ายออกไปข้างหน้า ก็ได้ยินเสียงตวาดห้ามดังสนั่นหวั่นไหว แล้วมีมือทรงพลังคว้าคอ กระชากลากขึ้นมาจนถึงบนฝั่งจึงได้ปล่อย พระเลื่อนหันกลับมามองผู้ซึ่งลากตัวเองขึ้นมาจากน้ำ จึงได้เห็นเจ้าของมือผู้ทรงพลัง เป็นชายร่างใหญ่มหึมาผิดมนุษย์ นุ่งผ้าสีดำ และมีผ้าสีดำโพกศีรษะ ใบหน้าของชายคนดังกล่าว ดูทะมึงทึงหน้าเกรงขาม ชายผู้นั้นบอกสั้นๆ ว่าท่านจะข้ามแม่น้ำไปไม่ได้ ให้กลับไปเสีย พูดจบร่างทะมึนนั้นก็หายวับไป พระเลื่อนถูกห้าม กลับไม่คิดเชื่อฟัง แซงเดินออกไปจากจุดเดิม ไกลโขทีเดียว ครั้นเห็นไม่มีใครอยู่เลย จึงเดินลิ้วลงน้ำ หมายจะว่ายข้ามไปอีก แต่ก็ถูกคว้าคอลากขึ้นฝั่งจากชายคนเดิมอีก เมื่อชายคนนั้นหายไป พระเลื่อน ซึ่งไม่ยอมพ่ายแพ้ง่ายๆ ก็ทำทีเป็นเดินจากที่เดิม แล้วลอเลียบชายฝั่งไปเรื่อยๆ คราวนี้ไปเสียไกลลิบ คะเนว่าไม่มีผู้ใดสอดตามมารู้เห็นตนแน่นอน พระเลื่อนก็ไต่ลงจากตลิ่งลงน้ำ เตรียมพุ่งตัวออกไป เพื่อว่ายข้ามแม่น้ำกว้างให้ได้ ไม่ทันจ้วงมือลงไปในน้ำเสียด้วยซ้ำ ก็ถูกรวบคอหิ้วขึ้นมาบนฝั่ง จากชายร่างใหญ่คนเดิมอีก คราวนี้ชายคนดังกล่าว ดูจะมีโทสะขึ้นมาบ้าง ตวาดลั่นเสียง ดังสนั่นว่า แม่น้ำนี้เป็นเขตแดนกั้นระหว่างโลกมนุษย์ กับโลกของคนที่ตายแล้ว ข้าเป็นผู้ดูแลแม่น้ำสายนี้ เมื่อเจ้ายังไม่ถึงที่ตาย จะข้ามไปอีกฟากฝั่งหนึ่งยังไม่ได้ หากเจ้าถึงที่ตายยมทูต ที่แจวเรือผ่านไปเมื่อสักครู่ เขาจะรับข้ามไปเอง ไม่ต้องดิ้นรนว่ายน้ำไปเองหรอก เมื่อรู้เช่นนี้ก็รีบกลับไปเสีย พระเลื่อนเพิ่งรู้ว่า ตัวเองสิ้นชีวิตมาอยู่ในโลกหลังความตาย ก็บังเกิดความเศร้าหมองรันทดใจเป็นที่สุด ขณะเดียวกันก็เกิดความหิวขึ้นมาอย่างฉับพลันทันที และเป็นความหิวที่รุนแรงเหลือประมาณ จึงได้เอ่ยปากขอข้าวปลาอาหาร จากชายร่างใหญ่ ชายผู้นั้นจึงตะโกนเรียก ให้เอาข้าวมาให้พระเลื่อนกิน มีชายอีกคนหนึ่งแต่งกายในลักษณะเดียวกันกับชายร่างใหญ่ นำข้าวสุกห่อใบตองเล็กๆมาวางให้พระเลื่อน นอกจากข้าวในห่อแล้ว ก็ไม่มีกับข้าวอะไรใส่มาด้วยเลยกำลังจะเอ่ยปากต่อว่าว่าให้ข้าวเป็นทานทั้งทีเหตุใดจึงไม่มีกับข้าวมาให้กินด้วย ก็ได้ยินชายร่างใหญ่หน้าดุอธิบายให้ฟังเจ้าทำบุญมาแค่ไหนก็ได้แค่นั้นเคยใส่บาตรด้วยข้าวเปล่าห่อเดียวก็มีข้าวเปล่าห่อเดียวเหมือนกัน ฉะนั้นจงกินเข้าไป อย่าร่ำไรไม่มีเวลาเหลือมากมายนักแล้วพระเลื่อนจำใจต้องเปิบข้าวเย็นชืดแข็งกระด้างเข้าปากเพื่อประทังความหิวกล้ำกลืนฝืนกินเข้าไป พร้อมๆกับน้ำตาไหลเผาะๆเนื่องจากเสียใจ ที่ตนไม่เคยสร้างบุญกุศลอะไรไว้เลยเพิ่งจำได้ว่าเคยใส่บาตรพระ ด้วยข้าวห่อใบตองเพียงห่อเดียวจริงๆกินข้าวได้ไม่กี่คำ ก็เกิดกระหายน้ำขึ้นมาอีกลุกเดินไปที่แม่น้ำหวังจะวักน้ำกินพอให้ชื่นใจ กลับถูกรวบคอเหวี่ยงกระเด็นกลับมาโดยชายร่างใหญ่คนเดิมพร้อมกับถูกกล่าวสำทับว่าเจ้าไม่เคยสร้างกุศลผลบุญอะไรมาเลย ไม่มีสิทธิ์จะกินน้ำในแม่น้ำนี้แม้แต่หยดเดียวเพราะน้ำทั้งหมดนี้เป็นของผู้สร้างกุศลความดีเอาไว้เท่านั้น จากนั้นชายร่างใหญ่ก็พาพระเลื่อน มาส่งที่บ้านโดยย้อนมาตามทางเดิมกระทั่งเห็นบ้านของตนอยู่ไกลๆชายร่างใหญ่บอกให้ไปที่บ้านคนเดียวแล้วก็หายวับไป พระเลื่อนจึงตรงไปที่บ้านด้วยความดีใจ พอไปถึงรั้วบ้าน รู้สึกหน้ามืดวูบขึ้นมาจากนั้นก็หมดความสำนึกรับรู้อะไร คล้ายๆกับสลบสิ้นสติไปดื้อๆมารู้สึกตัวอีกครั้ง หูได้ยินมีคนร้องไห้คร่ำครวญด้วยความเศร้าโศกเสียใจอยู่ใกล้ๆจำได้ว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของโยมมารดาแต่ขณะนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นที่ใด จึงพยายามขยับตัวและลืมตาขึ้นมองดูได้ยินเสียงใครคนหนึ่งร้องดังๆว่าฟื้นแล้วฟื้นแล้วพระเลื่อนจึงรู้ว่ามีชีวิตคืนกลับมาสู่โลกมนุษย์อีกครั้ง โยมมารดาและญาติพี่น้องซึ่งคิดว่าพระเลื่อนกลายเป็นศพไปแล้วต่างปีติปราโมทย์กันทั่วหน้า เข้ามารุมล้อมด้วยความยินดีที่พระเลื่อนฟื้นคืนชีพดุจปาฏิหาริย์ ส่วนพระเลื่อนนั้นรู้สึกกระหายน้ำใจจะขาดจึงเรียกขอน้ำกิน โยมมารดารีบเอาน้ำเย็นขันใหญ่ประคองมาให้ดื่มเต็มที่ พระเลื่อนดื่มน้ำเข้าไปชนิดที่เรียกว่าแค่น้ำตกถึงท้องก็อาเจียนเอายาเบื่อหนูออกมาจนหมดและหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย พระเลื่อนมารู้ในภายหลัง ว่าตัวท่านเองได้ตายไปแล้วจริงๆ กล่าวคือ ตอนเช้าของคืนที่กินยาเบื่อหนูเข้าไป เวลาประมาณเก้าโมงเช้า โยมมารดาไม่เห็นพระเลื่อนออกมาจากห้อง ก็เข้าไปดู เห็นลูกชายนอนแน่นิ่งน้ำลายฟูมปาก แก้วใส่ยาเบื่อหนู กลิ้งอยู่ใกล้ๆ จึงรู้ว่ามีเจตนาฆ่าตัวตายไปแล้ว รีบก้มลงเอาหูแนบหน้าอก ฟังเสียงหัวใจเต้นก็เงียบเชียบ เอาสำลีมารองที่จมูกปรากฏไม่มีลมหายใจ โยมมารดาจึงร้องไห้โฮลั่นบ้าน ต่อจากนั้นญาติพี่น้อง ซึ่งอยู่ละแวกใกล้ๆกัน ก็พากันมาเต็มบ้าน ต่างโศกเศร้าอาลัยพระเลื่อน ซึ่งตัดสินใจฆ่าตัวตาย ลาโลกด้วยวัยอันน้อยนิด ไม่มีใครคิดว่า พระเลื่อนจะฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาได้ เพราะเป็นที่รู้กันว่าพิษร้าย ของยาเบื่อหนูรุนแรงร้ายกาจนัก ผู้ใดกินเข้าไปมีแต่ตายกับตาย ขนาดพาไปโรงพยาบาลให้หมอล้างท้อง ยังยากที่จะรักษาชีวิตเอาไว้ได้ ยิ่งพระเลื่อนกินยาเบื่อหนูเข้าไปตั้งแต่ตอนหัวค่ำ กว่าโยมมารดาจะรู้ก็ต่อเมื่อสายของวันใหม่เช่นนี้ ไม่มีเปอร์เซ็นต์รอดชีวิตแม้แต่ครึ่งเปอร์เซ็นต์เสียด้วยซ้ำ แต่พระเลื่อนกลับฟื้นขึ้นมาจากความตาย ในเวลาประมาณสิบโมงเช้า ซึ่งเป็นเรื่องเหลือเชื่อสำหรับทุกคน เป็นเรื่องที่น่าแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือ หลังจากพระเลื่อนตายแล้วฟื้น โยมมารดาให้นอนพักผ่อน เพียงสองสามวัน ร่างกายกลับแข็งแรงดุจเดิม อาการบาดเจ็บบอบช้ำเข้าขั้นสาหัส จากการตกต้นไม้ ซึ่งเป็นความทุกข์ทรมาน จนไม่อยากมีชีวิต กลับหายไปหมดสิ้น อย่างไม่น่าเป็นไปได้ เมื่อพระเลื่อนเล่าให้โยมมารดาและญาติพี่น้องฟัง เรื่องที่ตัวเองไปประสบพบเห็นอะไรมาบ้าง หลังจากสิ้นใจตาย แม้จะไม่ไปเห็นนรก หรือเห็นคนทำกรรมชั่วได้รับโทษทันทุกข์ทรมาน ผู้รับฟังทุกคนต่างเกิดสะดุ้งกลัว ต่อบาปเวรกรรมเลวอย่างจับจิต เพราะเพิ่งรู้อย่างชัดเจนแล้ว ว่าโลกหลังความตายนั้นเป็นอย่างไร บุคคลซึ่งห่างไกลจากคุณธรรมความดี ไม่มีกุศลอยู่ในจิตใจ ที่ตายไปจะลำบากยากเข็ญสักเพียงไหน แต่ละคนจึงตั้งใจหันหน้าเข้ามาประกอบกรรมดี เท่าที่ยังพอมีเวลาและโอกาสในช่วงชีวิต ซึ่งยังเหลืออยู่ เมื่อถึงการเข้าพรรษา พระเลื่อนขณะนั้นยังเป็นฆราวาส ได้ขออนุญาตโยมมารดาอุปสมบท เข้าสู่ร่มเงาบวรพระพุทธศาสนาอย่างเต็มตัว โยมมารดาก็โมทนาด้วยความปีติยินดี หลังจากบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว พระเลื่อนติกขยาโน ได้ใส่ใจในการศึกษาพระปริยัติและปฏิบัติอย่างจริงจัง ทุกวันท่านจะฝึกเจริญสมาธิกรรมฐาน เพื่อให้เกิดปัญญา มาประหารอาสวะกิเลสให้สิ้นไปในชาตินี้ นับตั้งแต่ครองเพศพรหมจรรย์ เป็นพระภิกษุ กระทั่งล่วงเข้าสู่เดือนที่สอง พระเลื่อนติกขยาโน ก็ตระหนักถึงผลแห่งกรรม อย่างลึกซึ้งถึงใจตัวเองเข้าอย่างจัง นั่นคือ ตรงสะโพกเกิดเป็นฝี กลัดหนองบวมเป่ง แล้วมีอาการอักเสบอย่างรุนแรง ไม่มีทางรักษาวิธีอื่นนอกจากไปโรงพยาบาล ให้นายแพทย์ผ่าเอาหัวฝีออก อีกทั้งยังต้องไปชำระล้างแผลทุกวัน พระเลื่อนจึงรู้รสของความเจ็บปวดทรมาน อันยาวนานก็คราวนี้ ทำให้นึกไปถึงสุนัข ตัวที่ท่านเคยใช้มีดขว้างไปปักตรงสะโพกของมัน ซึ่งต่อมาแผลที่ถูกปลายมีดปักทะลุ อักเสบเป็นหนองในลักษณะเหมือนเหมือนกัน สุนัขตัวนั้นคงจะเจ็บปวดทรมาน ไม่ผิดไปกับเวทนาที่พระเลื่อนได้รับอย่างแน่นอน หลังจากแผลฝีแห้งหายสนิท ปรากฏว่าท่อนขาข้างหนึ่งของพระเลื่อน ลีบเล็กลงไปกว่าปกติเกือบครึ่ง และเป็นสาเหตุให้เดินไม่ถนัดมาตราบจนทุกวันนี้ พระเลื่อนยอมรับว่า ผลกรรมได้ตามสนองท่านอย่างทันตาเห็น โดยไม่มีความสงสัยใดๆ ก็เพราะสะโพกข้างที่เป็นฝี และขาซึ่งลีบเล็กไปนั้น เป็นข้างเดียวกับขาของสุนัข ตัวที่ท่านเคยทำร้ายมันจนกลายเป็นสุนัขพิการ และเมื่อพระเลื่อนเจริญภาวนา กระทั่งจิตทรงอยู่ในสมาธิครั้งใด ก็มักจะเกิดนิมิต เห็นนกจำนวนมากมายมาบินว่อน ทำให้หวนรำลึกนึกไปถึงการเบียดเบียนชีวิตนก มาตั้งแต่เล็กจนโต ซึ่งไม่รู้ว่าได้ทำลายชีวิตสัตว์ปีก ตัวเล็กๆเหล่านี้ไปเป็นจำนวนเท่าไหร่ และวิบากจากเจ้ากรรมนายเวร กำลังดาหน้าเข้ามาทักทวงเอากับท่าน ดังนั้นจึงตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้กระทำมา และจะกระทำต่อไป แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเคยเบียดเบียนทำร้ายมาในอดีต อย่างไม่มีประมาณ และไม่ว่าท่านจะประกอบการกุศลใดๆ ก็จะแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทุกครั้งไป ซึ่งต่อมาเมื่อเจริญพระกรรมฐาน กระทั่งจิตทรงอยู่ในสมาธิ ภาพนิมิตอันน่ากลัวเศร้าหมอง ก็มีได้ปรากฏมารบกวนอีก กระนั้นพระเลื่อน ก็ยังไม่ลดละ ต่อการสร้างสมกุศลกรรมดีสืบต่อไป เพราะบาปเวรทั้งหลายที่ท่านเคยกระทำมา โดยรู้เท่าไม่ถึงการนั้น เจ้ากรรมนายเวร จะอโหสิกรรมให้หรือไม่ ย่อมยากที่จะรู้ได้ เรื่องพระเลื่อน ตายแล้วฟื้น เรื่องนี้น่าจะเป็นนิทัศน์อุทาหรณ์ให้แก่ท่านผู้อ่าน โดยทั่วไปพอสมควร หากกุศลใดอันจะเกิดขึ้น จากผลสะท้อนของเรื่องที่ได้พรรณนามาทั้งหมดนี้ ก็ขอให้กุศลนั้นๆ จงส่งผลให้พระเลื่อนติกขยาโน เจริญรุ่งเรืองในทางธรรมสืบต่อไปเทอญ นทีลานโพ เรียบเรียง